ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำหรับดวงรายสัปดาห์นะครับของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์หน้า เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้นต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับว่า ดาวเนี่ยจะมีการขยับโยกย้ายอยู่ถึง3ดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือดาวพุธที่ย้ายในวันที่12กรกฎาคม 2คือดาวศุกร์ที่ย้ายในวันที่14กรกฎาคมและดาวอาทิตย์ในวันที่17กรกฎาคม การขยับโยกย้ายของดาวทั้ง3ดวงตรงนี้นั้น นะครับในส่วนของดาวศุกร์เนี่ยก็ย้ายมาเล็งลัคนาราศีธนู เสน่ห์แรงทีเดียวครับชาวธนู แต่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าให้ความสนิทสนมกับใครเป็นพิเศษ นะครับมันก็มีทั้งที่ดีแล้วก็ทำให้คุณยุ่งยากใจเหมือนกันเพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณก็มาอยู่ในเรือนมรณะ แต่ถ้าเกิดเราพูดถึงกันในเรื่องของการเงินการทองแล้วสัปดาห์หน้าถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับ แม้จะมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางตลอดแต่คุณก็จะหาเงินได้เก่งหาเงินได้คล่อง สัปดาห์หน้าวันอังคารวันพฤหัสและวันศุกร์เป็น3วันที่ดีมาก นะครับ3วันที่ดีมากในที่นี้หมายความว่าติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองได้รับความสำเร็จดี มีอินคัมเข้ามามีรายได้พิเศษเข้ามา และจะยิ่งดีมากถ้าเกิดคุณจะต้องเดินทางเพราะงานเพราะดาวพุธจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ไปอยู่เรือนมรณะก็หมายถึงการเดินทางก็ได้ อยู่กับดาวอาทิตย์ก็หมายถึงนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้เพราะดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะหมายถึงชื่อเสียง ฉะนั้นสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการที่ต้องเดินทางเพราะงาน เป็นสัปดาห์ที่เหมาะกับการติดต่องานทำให้มันสำเร็จทำให้มันสำเร็จผล จันทร์อังคารเป็น2วันที่ดีมากในเรื่องของงาน นะครับวันจันทร์อังคารเป็น2วันที่ดีมากในเรื่องของงานการเงินก็จะดีด้วยในวันอังคาร วันพุธเป็นวันที่ไม่ดีระวังปากเสียงมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกใจเข้ามาวันพุธนะ กลับมาดีอีกครั้งคือวันพฤหัสและวันศุกร์2วันนี้การเงินจะดีมาก ติดต่ออะไรก็ได้ผลดีวันเสาร์มีโอกาสเดินทางสั้นๆวันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ก็เป็นวันที่จะเป็นการติดต่อประสานงานบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ อธิบายความมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูนะครับว่า สัปดาห์หน้ายังเป็นสัปดาห์ที่โชคดีในเรื่องของการเงินการทอง ความขยันความเอาจริงของคุณนั้นทำให้ติดต่องานสำเร็จ ได้หลายๆอันทีเดียว นะก็จะมีแค่วันพุธนะฮะที่จะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดไม่ค่อยสบายใจ นะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูเพิ่มเติม นะครับดาวพฤหัสยังคงอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเกษตราธิบดี ได้ปทุมเกณฑ์ด้วยตามโหราศาสตร์ชั้นสูงนะครับพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยพฤหัสอยู่ในเรือนที่4ทรงศักดิ์แช่มช้อย ก็มีความสำเร็จมีชื่อเสียงอะนะเล็งไปยังเรือนการงานชื่อเสียงของชาวลัคนาราศีธนูนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีธนูเมื่อกี้ผมได้เกริ่นให้ฟังตรงต้นคลิปไปแล้วว่า เสน่ห์แรงนะดาวศุกร์เล็งรักเนี่ยอย่าให้พูดเลย เสน่ห์เซ็กเอพิลนะครับเป็นที่ถูกตาต้องใจต่อเพศตรงข้ามแต่ศุกร์เล็งรักมันก็เสือกเป็นพินทุบาทด้วย มันก็จะมีเรื่องร้อนใจเข้ามาให้เราได้ นะฉะนั้นระวังละกันอย่างที่ผมบอกจะสนิทสนมกับใครใครไม่มั่นใจอย่าเพิ่งไปสร้างความสัมพันธ์อะไรกับเขาเดี๋ยวคุณอาจจะไม่ได้เอาจริงเขาเสือกจะเอาจริงกับคุณขึ้นมาอึดอัดใจตายหาเลยครับดาวศุกร์เล็งรักอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นธนูเพศหญิงหรือธนูเพศชายดูให้ดีแล้วกัน ส่วนไอ้ดาว1กับดาว4นะครับดาว4ที่ผมบอกเมื่อกี้คือดาวเจ้าเรือนความรักเนี่ยมันย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะต้องเดินทางเพราะงานหรือว่าห่างจาก แฟนหรือคนรักเพราะงานก็ได้ นะครับและนี่คือคำพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ของชาวลัคนาราศีธนูก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล